เห็นแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เรามากินอะไรกัน มาลองกินหอมหัวใหญ่ที่เขาบอกว่าโคตรตะละฉุน ครั้งแรกกัน เห็นมีคนบอกว่ามันโคตรฉุนเลย กินแทบไม่ได้เลยนะ จริงเหรอ แค่หอมหัวใหญ่ผิวขาวๆเนี่ยนะ กินไม่ได้ ไม่เห็นจะฉุนเลย กลิ่นก็หอมดีออก ต้องปอกเปลือกออกให้หมดก่อนปะ หรือว่าปกติอะที่บอกว่าฉุนกันอะเพราะเผลอกินเปลือกเข้าไปเหรอ หวานดีออก ไม่เห็นจะฉุนตรงไหนเลย พี่ว่านะ คนที่บอกว่าฉุนอะกินไม่เป็นเองหรือเปล่า แบบเนี้ยนะที่เรียกว่าฉุนอะ ดูนะ หอมหัวใหญ่คำโตๆ อืม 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 เหมือนกินแอปเปิ้ลอะ เห็นมีหลายคนอะมาคอมเมนต์บอกว่าเห็นคลิปเบื้องหลังแล้วรู้หมดแล้ว เฮ้ยขอโทษนะ ช่องเนี้ย ช่อง Ton Maga นะ ไม่เคยมีคลิปเบื้องหลังเลย จริงๆ ถ้าไปเห็นคลิปเบื้องหลังที่ไหนอะรู้เอาไว้เลยนะ นั่นอะคลิป เอ ไอ ของปลอมทั้งนั้น ของจริงอะต้องระดับนี้ อืม เห็นไหมล่ะ เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเชื่อคลิป เอ ไอ อ่ะ โดนหลอกแล้วคลิปเบื้องหลังอะไรกัน ช่อง Ton Maga ช่องนี้ไม่มีทางมีเบื้องหลัง เพราะกินจริงหมดเนาะ